ผมมาแล้วครับ ท่านครับวันนี้คุณเรียกผมมาให้ทดสอบยิงเป้าใช่ไหมล่ะ อ๋อใช่แล้ว เดี๋ยววันนี้ นาย ยิงให้ฉันดูหน่อยว่าฝีมือนายยังดีอยู่หรือเปล่านะ โอเคได้เลยครับท่านเดี๋ยวผมจะ ยิงให้ดูนะว่าฝีมือยังอยู่เหมือนเดิมไหม โอเค มา ปืนนี่ ดีดเป็นบ้าเลยนะ อืม ถือว่าฝีมือยังใช้ได้อยู่นะ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับก็ ระหว่างที่ผม อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็แอบฝึกมานะแต่ไปฝึกที่สนามยิงเป้านะ อืม โอ้ไอ้ปืนนี่ไม่เคยใช้เลย นี่แหละเพราะในหน่วยเรา ไม่ได้ให้นายเอาไปใช้เพราะมันเป็นปืนยิงระยะไกล แต่แต่ผมเคยใช้แกลลิงนะท่านนะเพราะตอนนั้นผม เคยไปกวาดล้างซอมบี้นะ ท่านน่าจะจำได้นะ จำได้อยู่นะว่ามันเป็นยังไง กดมันใช่ไหมล่ะ ใช่มันมันมากตอนนั้นนะ เฮ้ยถือว่า ยังแม่นอยู่นะ ไม่ได้ยิงมัน นานนะ ก็ยังแม่นนะ โอเค มองว่า เราคงจะทำภารกิจได้นะอย่างเช่นจะให้นายไปทำลาย คัมเดียนะฮะ หรือ กัมพูชานะ โอ้ยถ้าให้ผมไปทำลายเนี่ยชอบนะ เอาระเบิดไปให้ผมเยอะๆหน่อยก็ยิ่งดีเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเรามีของ เล่นใหม่ มันก็คือ เอ็ม ทู ไงนะ อุ้ย นั่นมันปืนโปรดที่ผมชอบเลยนะ ใช่ อ่ะ สรุปแล้วแผนของท่านคือจะให้ผมไปทำอะไรอ๋อ ก็คือ ให้นายไป ยึดจุด ตามชายแดนของประเทศไทยคืนกลับมา แล้วก็ อย่าลืมติด missile SAM ด้วยนะเผื่อมีไอ้พวกขีปนาวุธที่ยิงมาจากฝั่งมันมาร่วงใส่ประชาชนด้วยนะ อย่าลืมติดตัวป้องกันให้ด้วยนะ นี่คือแผนนะ ส่วนเดี๋ยว วันออกรบเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกนายให้นายมาที่นี่แล้วเดี๋ยวฉันจะ เอาคนรับไป แล้วไปส่งที่ชายแดนแล้วนายลุยจัดการพวกมันอย่าให้พวกมันได้ขยับ โอเคครับท่านเดี๋ยวผมจะมา ถ้าเกิดท่านเรียกผมก็จะมา เอ้ย นายก็จะมีงานทำแล้ว เราพักอยู่ที่นี่มาสักสองวันแล้วเดี๋ยวค่อย ออกไปสู้รบนะ
New construction options.
Welcome back, Proselyte. Mental Omega activated.